ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยง ปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะคลองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่
ธรรมสวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องของทั้งหมดของพระธรรมที่ต้องรู้เพื่อดับทุกข์ได้นะคะ เจ้าพระคุณท่านอาจารย์สนโมกท่านได้ทำเป็นแผนผังเพื่อให้มองเห็นได้ง่ายๆ เริ่มต้นก็ด้วยหัวข้อว่าทั้งหมดของพระธรรมที่ต้องรู้เพื่อดับทุกข์ได้ ทีนี้เมื่อแยกออกมาทั้งหมดของพระธรรมก็เริ่มด้วยพระรัตนตรัย จากพระรัตนตรัยก็แยกออกได้เป็นสามพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คือพระธรรมโดยเฉพาะเนี่ยนะคะ ก็จะแยกออกมาได้เป็น ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวทออกเป็นสามส่วน ปริยัติก็คือความรู้ในพุทธศาสนา ปฏิบัติก็คือการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติ ตามพระพุทธโอวาทตามปริยัติที่ได้เรียนรู้ในพระพุทธศาสนา ส่วนปฏิเวทก็คือผลของการประพฤติปฏิบัติ ในพระพุทธศาสนา ทีนี้ จากการประพฤติปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนี้ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นท่านก็แยกให้เห็นว่าในการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั้นจะแยกออกเป็นเรื่องอะไรบ้าง ก็แยกออกเป็นสาม คือมีการปฏิบัติในเรื่องของศีล เพราะศีลนี้เป็นบาทฐานของสมาธิ แล้วก็สมาธิซึ่งเป็นบาทฐานของปัญญา คำว่าบาทฐานก็หมายความว่าเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานที่จะทำให้เกิดปัญญาหรือพัฒนาปัญญาต่อไป จากสมาธิก็ไปสู่ปัญญาซึ่งเป็นความรู้แจ้งในสัจธรรมนะคะ ทีนี้จากปัญญาซึ่งเป็นตัวสำคัญเนี่ยจะต้องพิจารณาอะไร จึงจะสามารถเข้าใจและเข้าถึง พระธรรมจนกระทั่งเกิดความรู้แจ้งในสัจธรรม ก็เริ่มด้วยไตรลักษณ์ ซึ่งหมายถึงลักษณะอันเป็นธรรมดา3ประการ ที่เราได้เคยพูดกันมาแล้วอย่างละเอียดนะคะ ไตรลักษณ์นี้ก็แยกออกเป็น3คือแยกออกเป็นอนิจจตา อนิจจังแล้วก็อนิจจตาอนิจจตานี้ก็เป็นคำนาม หมายถึงความเป็นอนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ทุกขตาความน่าเกลียดความขมขื่นความทรมานที่ต้องเผชิญอยู่กับความไม่เที่ยง อนัตตาความไม่มีตัวตนที่สามารถต่อต้านอนิจจตาทุกขตาสำหรับจะยึดมั่นถือมั่นเป็นที่พึ่งได้ ทีนี้จาก ไตรลักษณ์อนิจจตาทุกขตาอนัตตาเนี่ยนะคะที่แยกออกเป็นส่วนใหญ่3ส่วน แล้วเมื่อแยกรองลงมาอีกมีอะไรก็มีธรรมทิตตา การตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมนิยามตาเป็นไปตามกฎเกณฑ์ ของธรรมดา อิทัปปัจจยตา ความเป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อเป็นไปตามลำดับอย่างนี้ต่อไปก็จะบังเกิดเป็นสุญญตาความว่างจากตัวตน ตถตาความเป็นเช่นนั้นเองอตัมมยตาความไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นอีกต่อไป จากนั้นก็จะบังเกิดนิพพานญาณ ความรู้ที่เป็นไปเพื่อนิพพาน ทีนี้ก่อนที่จะถึงซึ่งนิพพานญาณ จะมีอาการใดปรากฏขึ้นภายในเพื่อเป็นสัญญาณว่านิพพานญาณกำลังจะบังเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะบังเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงก่อน แล้วก็จะบังเกิดวิราคะตามมาคือความคลายกำหนัดจากสิ่งยึดมั่นถือมั่น แล้วก็บังเกิดวิมุตติวิมุตติคือการหลุดพ้นจากสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่นตามมา และสุดท้ายก็เกิด วิมุตติญาณทัศนะ ความรู้ว่าจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างสิ้นเชิง นี่คืออาการที่จะบังเกิดขึ้นตามลำดับ ก่อนที่นิพพานญาณจะปรากฏให้เห็นชัดเจน แล้วเสร็จแล้วก็ จะมีนิพพานแท้ๆคือความรู้สึกสงบเย็นดับสนิทจากสิ่งที่เป็นความทุกข์หรือว่าเป็นปัญหาหรืออวิชชาไม่สามารถเข้าครอบงำจิตได้เลยนี่คือดับทุกข์สิ้นเชิงนิพพานก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนิพพานญาณก็คือความเห็นแจ้งความรู้ที่เป็นไปเพื่อนิพพานก็คือรู้นิพพิทาวิราคะวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะแล้ว นิพพานเอง คือความรู้สึกที่บังเกิดขึ้นหรือบังเกิดมีขึ้นภายในนิพพานก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นทั้งหมดของพระธรรมที่ต้องรู้เพื่อดับทุกข์ได้ ฉะนั้นในเช้าวันนี้นะคะเราก็ควรจะได้พูดกันถึงพระรัตนตรัย คือแก้วสามดวงก่อนหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งที่เป็นแก่นหรือเป็นแกนที่จะนำให้เกิดการประพฤติปฏิบัติต่อไปก็จะเน้นที่พระธรรมแล้วก็จะแยกออกมาเป็นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทพระธรรมนี้จะแยกออกมาได้เป็นสาม ฉะนั้นในตอนนี้ก็อยากจะขอพูด ถึง เรื่องของพระรัตนตรัยซะก่อนนะคะ ว่า พระรัตนตรัยนั้นก็ทราบอยู่หรอกนะคะว่าหมายถึงแก้วสามดวงคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ถ้าหากเราจะทำความเข้าใจ เกี่ยวกับพระพุทธ อย่างละเอียดสักหน่อยหนึ่ง ก็ควรจะ ได้พูดถึงหรือว่าเข้าถึงในเรื่องใดบ้าง เราดูความหมายของคำว่าพุทธะซะก่อนนะคะ พุทธะ ก็คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นี่เป็นคำที่เป็นความหมายตามศัพท์ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นความหมาย แล้วโดยอรรถะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นคำแปลนะคะเป็นคำแปลตามตัวของคำว่าพุทธะ ทีนี้โดยอรรถะ ก็คือโดยความหมาย หมายถึงว่าที่ว่ารู้รู้อะไร ก็คือรู้สิ่งที่ควรรู้คือสิ่งที่ดับทุกข์ได้นะคะ รู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงถึงที่สุดโปรดระลึกไว้นะคะว่า สิ่งที่ควรรู้ไม่มีอะไรอื่นนะคะสิ่งที่ควรรู้ไม่มีอะไรอื่น จะต้องรู้สิ่งที่ดับทุกข์ได้ ถ้าไม่รู้สิ่งที่ดับทุกข์ได้ก็ยังไม่รู้นะคะยังไม่เป็นพุทธะคือยังไม่เกิดปัญญาอย่างแท้จริง ฉะนั้นจะต้องรู้สิ่งที่ควรรู้คือสิ่งที่ดับทุกข์ได้ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของการประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนาที่เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือ ให้ดับทุกข์ได้ ฉะนั้นการที่จะดับทุกข์ได้ก็จะต้องรู้สิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงอย่างถึงที่สุด ไม่ใช่รู้เพียงครึ่งครึ่งกลางๆแต่ต้องรู้อย่างถึงที่สุด คือจนประจักษ์ใจกระจ่างแจ้ง ว่าไม่มีสิ่งใดเลยที่ มันจะเป็นสิ่งให้ยึดมั่นถือมั่นได้ มันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่หาใช่ตัวใช่ตน คือมิได้มีตัวตนให้ยึดมั่นถือมั่นได้เลยสักอย่างเดียว ทีนี้ผู้ตื่นตื่นจากอะไร ก็คือตื่นจากหลับ นี่พูดอย่างคำธรรมดานะคะ ตื่นจากหลับ ทีนี้สิ่งที่ทำให้คนเราหลับ ทั้งๆที่ยังลืมตาอยู่เนี่ยคืออะไร สิ่งที่ทำให้คนเราหลับ ทั้งๆที่ยังลืมตาอยู่ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากิเลส ใช่ไหมคะ คือหลับจากความถูกต้อง จากความดีงาม อันควรทำเพื่อเกิดประโยชน์ มันหลับตรงนี้